โอเคครับ
อะไรเกฟแล้วก็บอกเป็นนักบอล
กูจะแจ้งตำรวจมาจับมึงเปิดโต๊ะบอล
Go
อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ Great Man Can Do แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับเกรท
เดี๋ยวเราจะไป ใต้ทางด่วนเมื่อก่อนตอนอยู่มหาลัยเคยไปเตะฟุตบอลตามใต้ทางด่วนตอนอยู่มรังสิตจำได้กับเพื่อนๆนั่งรถเมล์ไปกันไปข้าวสารก่อนหิวหิวข้าวแต่กินข้าวแล้วแบบกินข้าวเสร็จมึนไม่รู้ทำไม เหมือนต้มจืดเขาแบบ มันมีอะไรสักอย่างอ่ะเออมันมึนเออเอาเป็นว่ากินข้าวแล้วมึนแหละอ่ะแล้วแหละสุดท้ายเรากินข้าวกันเสร็จเราก็ไปที่ไปเตะฟุตบอลกันเพราะรู้ว่าที่นั่นเขาเขามีเตะฟุตบอลกันไงใต้สะพานพุทธอะไรเงี้ยฟุตซอลแบกรองเท้าไปเตะจำได้ว่าตอนนั้นเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งเล่นบอลเก่งมากเป็นรุ่นน้องเคยเป็นอดีตทีมชาติเลยเรียกได้ว่าวันนั้นไปขอเขาเล่นไปขอเขาเล่น
เออ อ่า เล่าให้ฟังว่ามันเหมือนเป็นอ่าเป็นพื้นที่ข้างใต้เนี่ยส่วนใหญ่เขาเตะกันทั้งคืนอยู่แล้ว
ใช่เราจะเห็นนะสำหรับทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเหมือนยังมีอยู่นะตอนนั้นก็ไปขอเขาเล่นเขาก็ให้เล่นแล้วก็แบบพี่ๆหลายๆคนก็นิสัยดีน่ารักแต่ตอนนั้นเราแบบดันไปชนะเขาไงเกมก็เลยเดือดขึ้นนิดนึง จะใช้คำว่าทะเลาะใช้คำว่าทะเลาะเรียกว่าเกมเดือด
อ่า
เกมเดือด
นู่นนี่นั่น
ใช่เล่นแรงในเกมนอกเกมก็แรง
ปุ้งปังปุ้งปังวัยรุ่นแหละ
ถามว่าจบในเกมไหม
จบ
ไม่จบ จบจบในเกมจบในเกมแต่ก็ไม่ไปอีกเลย <laughs> ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์แหละแล้วคราวนี้ก็เลยแบบจริงๆก็นึกถึงตอนนั้นเหมือนกันนะเราก็เลยแบบว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ใต้ทางด่วนกันปกติเราขับผ่านตรงแถวเลียบทางด่วนใช่ป่ะ
ที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ตรงถ้าถ้านึกออกมันคือ
แถวร้านนวดที่มึงชอบไปอ่ะ
ใช่แถวร้านนวด แถว เมนนะครับขึ้นขึ้นก่อนแต่ว่า
เฮ้ยเขายังไม่ซื้อ มันเป็นไงวะหมายถึง
มันเป็นนวดแบบกายภาพเฉพาะจุด
อ๋อเอ้ย
อ่าปกติผมไปผมไปแถวนั้นนะผมก็จะแบบแวะแวะเตะบอลเสร็จแวะหน่อย
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
ใช่ใช่
อ่านั่นแหละเอาเป็นว่าแถวเลียบทางด่วนก็
เดี๋ยวได้ต้องด่วน
เวลาขับผ่าน
อ่ะปกติเราเอาง่ายๆว่าปกติเราขับผ่านสัญจรเฉยๆเราเห็นว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้อยู่แต่ไม่เคยไปเลย
คิดว่าอยากจะลงไปเตะกับน้องๆเขาอยากแบบไปเล่นอ่ะ
อืม เฮ้ยแต่ก่อนไปนี่
เออเออยังไงไหนพวกเรานะครับเออพวกเราเนี่ย Great Man Can Do นะเราก็ทำเสื้อมา
กดแชร์คลิปของเราเนี่ยแล้วคุณแคปมาแล้วลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้
อ่า เออ
แชร์มาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ random คัดเลือกกันว่าใครจะได้เสื้อตัวแรกของเราไป
random random จากรูปสวยหรือว่า random จากคนน่ารัก
จากโปรไฟล์ หยอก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 
มึงไม่หยอกกันเนี่ย ก็เรียกว่าแชร์คลิป Great Man Can Do นะครับแล้วก็แคปหน้าจอมา
อ่า
แล้วก็มาแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วเราก็จะ
ใต้คอมเมนต์
random ใช่ไหมอันนี้แจกเลยนะเรียกว่าเรียกว่าเป็นล็อตแรกเราแจกเลยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ดูรายชื่อที่เราพูดมาทั้งหมดแน่นอนนะฮะ
อ่า แล้วดูเกรททำกิจกรรมต่างๆกับฟุตบอลนะครับ
ครับ
ไป
ไปใต้ทางด่วน อันนี้เราอยู่ที่เลียบทางด่วนเป็นสนามฟุตซอลที่อยู่ตรงเลียบทางด่วนเพราะว่าใครขับผ่านแถวนี้น่าจะเห็นเปิดไฟเตะบอลกันนี่ก็เคยเห็นว่าปกติขับผ่านแล้วเห็นแล้วแบบเอออยากเตะบอลแบบนี้ว่ะ
ไหนเด็กคุณพี่คนไหนที่เป็นคนดูแลสนามครับพี่
โค้ชบังนะครับ
แล้วเด็กที่จะมามามาเรียนกับโค้ชบังต้องยังไงบ้าง
คือทั่วไปแล้วก็หิ้วรองเท้ามาได้เลย
หิ้วรองเท้ามาเรียนได้เลย
ครับมาได้เลยครับได้เลย
ตัวกลั่นๆของที่นี่มีใครบ้าง
มีเยอะนะเด็กคือมันหลายรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นมันก็มันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเอ่อที่นี่เคยก็มีติดบางกอกกล๊าสติดบุรีรัมย์ก็มีครับแต่ว่า
เฮ้ยคืออันเนี้ยผมอ่ะตั้งใจมาแบบผมเพิ่งเริ่มทำรายการแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะอยากให้อยากให้โอกาสเด็กๆอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเพราะผมเชื่อว่าสมัยเนี้ยวงการฟุตบอลไทยมันกำลังเจริญเติบโตแล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนที่แบบมีฝีมือ เราแค่เสริมสร้างให้โอกาสให้ช่องทางเขาผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดี
ครับครับ
เนาะสนามนี้นะพูดถึงนิดนึงเวลาปกติเมื่อก่อนเล่นสนามปูนใช่ป่ะ แล้วพอล้มอ่ะ คนเตะฟุตบอลสนามปูนล้มต้องรู้จักหมูแดงหมูแดงนี่เกิดจากการที่เราล้มกับสนามปูนแล้วตูดถลายหรือไม่ก็เข่าถลายมันจะเป็นแผลที่เป็นแบบ แดงขอบขอบขาวกลางๆเรียกหมูแดงสนามนี้นะครับล้มไม่มีหมูแดงแน่นอนเอ็นขาด
อ่า
<laughs> โอ้โห
ชื่ออะไรลูก
ชื่อฟินิกซ์ครับ
เตะบอลมานานยัง
ก็นาน
ชอบเล่นอะไรในตำแหน่งที่ชอบเล่น
เซนเตอร์ครับ
เป็นเซนเตอร์จุดแข็งของเราคืออะไรเราถึงแบบเป็นเซนเตอร์ในความรู้สึกเรา
ความแข็งแกร่งเวลาคนอื่นเลี้ยงมาเรากระแทกได้
คิดว่าหนึ่งหนึ่งกับพี่เกสรอดไหม
ก็ไม่รู้ครับต้องดูเอา
ชอบใครครับเซนเตอร์
แฮร์รี่แม็กไกวร์
ไป
ชอบแฮร์รี่แม็กไกวร์เด็กแมนยู
ไป
อ่า หนึ่งหนึ่งตัวตัวทดสอบความเป็นกองหลังความเป็นเซนเตอร์
คุณเป็นแม็กควายเดี๋ยวพี่เป็น เอดิสันคาวานี่
สามสิบวิป้องกันประตูตัวเองก็ได้ไม่ให้พี่เกตเลี้ยงเข้าไปยิงได้คิดว่าทำได้ไหม
อ่าโอเคป่ะโอเคป่ะ โอเคป่ะ
พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
กี่วิแล้ว
หมดเวลา Skill พี่เกสเป็นไงครับ
ก็ เก่งครับ
บอกว่า skill พี่เกสผมว่าพี่เกสยังต้องฝึกอีกสักนิดนึงครับอ่ะ
ผมว่าต้องฝึกอีกสักนิดนึงครับ
เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเก่งกูได้ยิน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเกส
มึงยังต้องถามอีกเหรอคนดูอาจจะคิดว่าพี่เกตอ่อยหรือเปล่ากูไม่อ่อยกูเอาจริง <laughs> กูไม่อยากเสียหน้าแต่ยิงไม่ได้น้องน้องเขาแบบ step การบังดีมาก
เออ
พยายามหลอกล่อแล้วไม่หลงพี่เชื่อว่าถึงพี่จะหลอกบ่อยอ่ะน้องยังไม่หลงเลยอีกหน่อยน้องก็จะหลอกเก่ง หมายถึงเตะบอลนะ สมแล้วที่เขาชอบแฮร์รี่แม็กควาย นะทางบอลดีมากนี่เดี๋ยวมาเอา
มีอะไรเตรียมอะไรน้องเมื่อกี้น้องขอรองเท้า
รองเท้าให้น้อง อันนี้ขอพูดความในใจก่อนเลยนี่คือเอาจริงนี่เป็นเทปแรกที่เราได้ให้ของกับน้องเขานะมันน่ามันแบบรู้สึกดีอ่ะเราจะทำต่อไปเรื่อย ฟินิก โอเคพี่เอาเสื้อให้พี่เอากระเป๋าให้ก่อนกระเป๋า ลูกบอลแล้วก็รองเท้า อ่ะ ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วนะแล้วเมื่อกี้เล่นกับแฮร์รี่แม็กควายไปเขาว่ามีตัวกัดมีแบบเด็กโตขึ้นมาหน่อยที่แบบเก่งๆนิดนึงเราก็อยากให้ของเขาเหมือนกันนี่น้องเสื้อม่วงเสื้อม่วงชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอาเสื้อม่วงเอาเสื้อม่วง
ฟุกฟุกมานี่
ฟุกมานี่ฟุกมานี่
ฟุกมาเตะบอลที่นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้ว
มาเตะตั้งแต่ประมาณ
สิบสองตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
สิบแปดแล้วถือว่าฝีมือเราเป็นไงถ้าให้เราประเมิน
กลางครับเล่นได้
ของที่ กลางๆเล่นได้เดี๋ยวคอยดูแล้วเจอมาพูดมาเยอะแล้วพวกกลางๆเล่นได้กูเห็นหลอกกูหัวทิ่มตัว
ตำแหน่งไหนตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง
เพราะผมเล่นตัวกลางครับ
ในตัวกลาง
กองกลางคิดว่าตัวเองเหมือนใครแบบนักฟุตบอล
เตียโก้กันตลา
เตียโก้อาคันทาร่าเด็กลิเวอร์พูลนะ
เอาเชียร์ทีมงงไปหมดเลยอ่ะ
ไปไปตรงนู้น เราจะเตะกับน้องฝีมือกลางๆที่เขาบอกไว้สามสาม
อ่า สามสามเริ่มมาอีกสองคน
แล้วก็มึง
กูกูกับพี่โบ๊ท
ได้ไอ้นี่ครีเอทีฟผู้กำกับดูหุ่นถ่าย นี่พี่โบ๊ทอีกคนนึงทีมของเรา
เออ กูเก่งมากด้วย
เฮ้ย นี่เพราะเราเตะบอลด้วยกัน
เจอกันบ่อยอยู่แล้วภาระของแท้เลยกูบอกกูบอกให้นี่ตัวพาเลยภาระ
อ่าเดี๋ยวสามสามถ้าน้องเขาชนะเราได้ให้เขาไปเลยซึ่งมันไม่มีทางที่เราจะชนะเขาอะกูดูตรงแล้วอะ คือประเด็นนะเว้ยไอ้ครีเอทีฟแม่งอยากเตะบอล
เรารูปร่างแม่งไม่ได้
ร่างกายไม่ได้ไม่ได้อยากเตะบอล
รูปรูปร่างแม่งไม่ได้ด้วยไง
มึงคอยดูสิบสอง อี พี กูผอม
เอางี้คือเป็น challenge อีกอย่างเว้ยเราจะถ่ายคอนเทนต์ฟุตบอลไปเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งอ่ะแม่งต้องผอมลงให้ได้
เรียบร้อยเอ้ย
เฮ้ยดีใจก่อน
ขอท่าดีใจท่าดีใจท่าดีใจ
มึงยกโกหนี
ไม่ได้ยกกูเลื่อน
โอ้
จบ
เย็ดแกดูดูดู
ก็นั่นแหละเมื่อกี้อย่างที่เห็นกันไปแล้วไม่ต้องสรุปอะไรหรอกสกงสกอร์ไม่ต้องสรุปหรอกก็เอารองเท้ามาให้น้องนะครับจากโครงการของอาลีสเปซเลิฟของร้านอาลีก็เรามาได้คุยกับน้องๆด้วยในเรื่องของแรงบันดาลใจอ่ะพี่เอารองเท้าให้
อ่าเราเปิดดูเลยเลือกเอาสลับเอาแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ทำท่าอะไรตอนนี้เข้าทำท่าอะไรทำท่าอะไร
เออ <laughs> เมื่อกี้เรายิงเข้าทำท่าไงดีใจท่าไง เอ้ยเอาไปเอาไปไปก็ตั้งใจเล่นฟุตบอลแล้วก็ขอให้มีความใฝ่ฝันแล้วก็แบบ มุ่งมั่นตลอดไปสักวันหนึ่งที่จะรอดูไปเล่นสโมสรเล่นทีมชาติแล้วกันนะ ครับขอบคุณครับและมาถึงช่วงนี้ที่ผมต้องพูดคำนี้อีกแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาด อี พี ต่อไป ว่าต่อไปกูต้องเปลี่ยนการพูดโอเคคัดครับผม <laughs> ฝากติดตามนะครับ Great Man Can Do ครับผม